สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานข่าวจากกรุงแบกแดดประเทศอิรักนะครับ มีรายงานข่าวว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายได้ยิงจรวดอย่างน้อย ห้า ลูกเข้าโจมตีฐานทัพบาลักทางตอนเหนือของกรุงแบกแดด เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจรวดอย่างน้อย สอง ลูกสร้างความเสียหายบริเวณอาคารที่พัก และโรงอาหารเบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากน้อย ห้า คนเป็นทหารอิรัก สาม นายนะครับแล้วก็เป็นพนักงานสัญญาจ้างยังไม่มีการเปิดเผยสัญชาติอีก สอง ราย ทั้งนี้เนี่ย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวยังไม่มีบุคคลกลุ่มใดออกมารับสมอ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโจไบเดน เข้ารับตำแหน่งผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงแบกแดดและก็ฐานทัพสหรัฐหลายแห่งในอิรักก็ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยจรวดและก็ขีปนาวุธมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับก็คือตั้งแต่ ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับเป็นเวลา สาม เดือนเนี่ยนะคุณผู้ชมปรากฏว่า สถานเอกอัครราชทูตแล้วก็ฐานทัพสหรัฐเนี่ยนะครับในอิรักก็ตกเป็นเป้าหมายการก่อเหตุเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับโจไบเดนสั่งให้กองทัพสหรัฐปฏิบัติการทางทหารในต่างประเทศเป็นครั้งแรกโดยมีการส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า อี จำนวนสองลำไประดมทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในภาคตะวันออกของซีเรียซึ่งมีดินแดนรอยต่อติดกับประเทศอิรักบอกว่าเพื่อเป็นการตอบโต้กรณีกองกำลังติดอาวุธชาวชีอะห์ได้มีการยิงจรวดโจมตีเป้าหมายหลายแห่งใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติเฮอร์บิลซึ่งในเขตปกครองตนเองของเคอร์กิสถาน อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิรักนั่นเอง แล้วก็เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ เหตุการณ์นั้นที่มีการโจมตีก็มีรายงานข่าวว่ามีผู้ที่ได้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกห้ารายโดยผู้เสียชีวิตคือเจ้าหน้าที่พลเรือนของบริษัทสัญญาจ้างด้านความมั่นคงของสหรัฐเองนั่นแหละนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ นำมาอัปเดตให้คุณผู้ชม ได้ทราบนะครับว่าสถานการณ์ในประเทศอิรัก ปัจจุบันนั้นก็กลับมา เหมือนจะมีเหตุอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โจไบเดนขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ในรอบสามเดือนมีการโจมตีสถานทูตมีการโจมตีกองกำลังมีการโจมตีฐานทัพเนี่ยนะครับโดยเฉพาะฐานทัพที่กองทัพสหรัฐนั้นไปใช้ประโยชน์อยู่ในอิรักก็ถูกลอบโจมตีเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ก็เกิดคำถามเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับว่า ทุกครั้งที่มีการโจมตีเข้าไปในฐานทัพสหรัฐในอิรักนั้นเนี่ยครับทำไมถึงเกิดความเสียหายทุกครั้งนะครับเสียหายมากเสียหายน้อยระบบป้องกันภัยของสหรัฐอเมริกาที่บอกว่าดีนักดีหนานั้นได้ถูกนำไปติดตั้งในฐานทัพต่างๆของอิรักหรือไม่อย่างไรนี่ก็เป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยเพราะปกติแล้วการโจมตีแบบนี้ไม่น่าจะเกิดความเสียหายได้ระบบตรวจจับขีปนาวุธทางอากาศนั้นน่าจะมีการยิงสกัดได้ก่อนก่อนที่จะถูกโจมตีเข้าไปสู่เป้าหมายถ้าคุณผู้ชมดูไปยังซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับที่ถูก ทางด้านกลุ่มกบฏฮูตีที่อยู่ในเยเมนนั้นโจมตีด้วยจรวดอย่างต่อเนื่องแต่ปรากฏว่าทุกครั้งก็ไม่เกิดความเสียหายแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นมีการตรวจจับแล้วก็ยิงทิ้งแตกตั้งแต่อยู่กลางอากาศก็ตามกันต่อนะครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอิรักและก็ในตะวันออกกลางยังคงระอุคุกรุ่นอย่างต่อเนื่องครับ